ผมร่วงหลังจากปรับอาหารจะทำยังไงดี ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์สุขภาพดีใน 3 นาทีนะครับ คุณกำลังอยู่กับผมหมอทิม ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยนะครับที่ปรับอาหารกำลังลดน้ำหนักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ พอผ่านไปสัก 2 เดือน 3 เดือนแล้วกลับพบว่าเส้นผมเนี่ยหลุดร่วง บางคนเวลาเอามือสยายทีเนี่ยร่วงเป็นกอบเป็นกำเลยนะครับ หรือในบางคนอาจจะพบว่าเส้นผมตัวเองเนี่ยเส้นเล็กลงแล้วก็บางลง วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับผม โดยทั่วไปนะครับตามวงจรของการเจริญของเส้นผมของเรานะครับ เขาจะมีวงจรของเขาอยู่ด้วยกัน 4 ขั้นตอนนับจากเริ่มงอกเลยนะครับ ซึ่งผมคงไม่ลงรายละเอียดนะครับว่าแต่ละขั้นตอนมีอะไรบ้าง แต่ว่าผมอยากจะให้รู้จักขั้นตอนที่เรียกว่า Telogen Phase Telogen Phase เนี่ยถือว่าเป็นขั้นตอนที่ 3 ก่อนที่จะเข้าสู่ขั้นตอนที่ 4 คือการหลุดร่วงนะครับ ซึ่งในขั้นตอนที่เรียกว่า Telogen นะครับหรือจะเรียกว่าเป็นขั้นตอนที่เตรียมการผลัดเส้นขนใหม่ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยเส้นผมนับล้านของเราก็จะเข้าสู่ขั้นตอนนี้ แต่ว่ามันเข้าแบบไม่พร้อมๆกันนะครับ เราเนี่ยมีการผลัดขนในทุกๆวัน ผลัดเส้นผมในทุกๆวัน แต่หลายๆคนอาจจะไม่สังเกตนะครับ เพราะว่ามันไม่ได้ร่วงเยอะมาก แต่ทีนี้นะครับ ปัญหาคือถ้าสมมติว่าร่างกายของเรารู้สึกเครียด มีความเครียดจากภายนอกมากระตุ้น อย่างเช่นคุณป่วยหนักนะครับ คุณได้รับเคมีบำบัด หรืออยู่ในสภาวะช็อกกับเหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งมาก คุณอาจจะเคยได้ยินไหมครับ เจอผีจนขนหัวร่วงหมด การที่เราเกิดสภาวะความเครียดขึ้นมาเฉียบพลันแบบนี้ หรือว่าเครียดมากๆนะครับ จะทำให้เส้นผมของเราหลายร้อยหลายพันเส้นเนี่ยเข้าสู่ขั้นตอน Telogen Phase พร้อมๆกัน ซึ่งพอเข้าสู่ขั้นตอน Telogen แล้วเนี่ยนะครับ ก็จะใช้เวลาอีกสักประมาณ 2-3 เดือนนะครับในการที่เส้นผมเส้นนั้นจะหลุดร่วงไป ทีนี้แล้วมันเกี่ยวอะไรกับการปรับอาหารหรือว่าลดน้ำหนัก คือต้องบอกว่าการที่เรามีการสูญเสียมวลไขมัน สูญเสียมวลน้ำนะครับ สูญเสียแร่ธาตุต่างๆ ถือว่าเป็นความเครียดอย่างหนึ่งเหมือนกัน มันก็เปรียบเสมือนกับเราอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่สารอาหารต่างๆจากภายนอกนั้นลดลง ซึ่งร่างกายนะไม่ค่อยชอบเลยนะครับ ดังนั้นเหตุการณ์เหล่านี้มักจะพบในคนที่ต้องการที่จะลดน้ำหนักเร็วๆ ลดให้ได้เยอะๆในระยะเวลาสั้นๆ ซึ่งเป็นความเครียดมากๆต่อร่างกายนะครับ หากคุณทำไม่เป็น หรือแม้กระทั่งในคนที่ prolong fast นะครับ คือ fast นานๆเกิน 24 ชั่วโมงขึ้นไป ก็เป็นความเครียดอย่างหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณอยากที่จะน้ำหนักลงเร็ว ความรู้และการเตรียมตัวจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ สำหรับพอดแคสต์สุขภาพดีใน 3 นาทีก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมหมอทิมขอไปก่อน สวัสดีครับ